สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีชาววันเสาร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เทพเสาร์ เราจะมาดูกันนะคะ สัปดาห์นี้การงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไร จะไปในทิศทางไหนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ สัปดาห์นี้วันที่ 14 ถึง 20 ตุลาคมนะคะ เอาไว้ตรงไหนดีตรงนี้นะ <laughs> เรามาเริ่มจากการงานนะคะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณนะคะ อวยพรอวยชัยนำทางคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ วันเสาร์นะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ไพ่ใบที่2และไพ่ใบที่3นะคะ สัปดาห์นี้ ก็น่าจะมีความสับสนอยู่นะคะ เหมือนลักษณะว่าในใครหลายๆคนคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ก็ เหมือนมีความไม่รู้ เหมือนมีความไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ใครหรือผู้ใหญ่หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปได้นะเหมือนแบบว่าก็ช่วยเหลือดูแลอบอุ้มที่จะมอบงานให้คุณก็เป็นไปได้ แต่คุณไม่มั่นใจอะว่าสิ่งนั้นนั้นคุณอยากทำไหม ทำดีไหมมันมีความลักษณะเหมือนแบบ ไม่ค่อยแน่ใจกับหน้าที่การงานนะคะ เอาไงดีหรือว่าช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะ ความคิดต่างทัศนคติกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะ เหมือนมันมีความแบบ คิดต่าง ความเห็นต่าง เพราะคุณมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้งานออนไลน์โดดเด่นนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ศิลปะ ศิลปิน งานบันเทิงอย่างเงี้ยโดดเด่นดีนะคะ แต่ก็ระมัดระวังเนาะ อย่างที่บอกว่าทัศนคติ ของเรานั้นมันขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่โมลาเลยช่วงสัปดาห์นี้ถ้าใครรองานอยู่นะคะ อาจจะต้องรอสักหน่อยเนาะมันมีเกณฑ์อะไรที่ถึงแม้งานมาคุณก็ไม่แน่ใจอาจจะไม่เลือกนะคะ หรือเลือกงานผิดก็เป็นไปได้ให้ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้หรือช่วงนี้ก็ยังไม่ได้งานรอไปก่อนนะ ถ้าคุณมีเอ๊ะหรือว่าไม่แน่ใจสับสนก็ให้รอนะคะ รองานที่ถูกใจจริงๆค่อยทำ สัปดาห์นี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเริ่มต้นหรือในการที่จะเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเนาะ คำพูดหรือทัศนคติของคุณมันทำให้คนอื่นเข้าใจผิด มันทำให้คนอื่นพูดของเรื่องคุณไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่ก็ไม่ต้องไปคิดมากสับสนวุ่นวายใจนะคะ ขอให้มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในหน้าที่การงานของคุณ มั่นใจในสิ่งที่คุณคิด มั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณจะเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยพระกฤษณะนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ งานยากคุณจะเอาอยู่นะคะ แค่ขอให้คุณ มั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองนะคะในใครบางคนหลายคนเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถหรือไม่ค่อยมั่นใจในรูปลักษณ์ภายนอกเลยด้วยซ้ำนะคะขอให้คุณมั่นใจนะคะสัปดาห์นี้นะคะ มีความสับสนวุ่นวายใจนะความคิดต่างของเราหรือความคิดเรามันแปลกแหวกแนวนะคะ ทีนี้เรามาดู การเงินนะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะน่าจะบอกไปแล้วเนาะมีเกณฑ์เดินทางในสัปดาห์นี้นะคะในใครหลายๆคนนะคะ ก็ถ้าเกณฑ์เดินทางก็ให้ระมัดระวังวางแผนดีๆนะคะมันอาจจะมีเรื่องที่แบบวุ่นวายใจหรือว่าผิดพลาดในการเดินทางได้โดยเฉพาะพวกเอกสาร ทางราชการหรือว่าเอกสารการเดินทางนะคะ อาจจะทำให้ยุ่งยากสักหน่อย กลับมาที่การเงินของเรานะคะสัปดาห์นี้นะคะการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ 14-20 เนาะมันเป็นสัปดาห์ของการเสี่ยงโชคนะคะขอให้คุณมีโชคลาภเงินทองนะคะไพ่ใบแรกคงเบ้ง จัดการได้ไพ่ใบที่2นี่กดดันอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยไพ่ใบที่3พระเทวฤาษีนะคะช่วงนี้การเงินของคุณก็ ดีขึ้น มันมีการแบบเอาตัวรอดได้ในเรื่องการเงินจัดการวางแผนทางการเงินไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ยังมีความกดดันวิตกกังวล อยู่นะคะอ้าวไพ่ใต้สำรับเป็นรจนากระสังทองเป็นไพ่ขึ้นซ้ำนะคะ ของความมั่นใจอ่ะ เอามาอีกแล้วทัศนคติหรือความไม่มั่นใจของคุณนะคะช่วงนี้ถ้าจะลงทุนใดอย่าเพิ่งลงทุนนะคะหรือว่าถ้าจะมีหุ้นส่วนก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีความไพ่ของความ ขัดแย้งความไม่แน่ใจช่วงนี้ถ้าลงทุนใดให้ชะลอรอไว้ก่อนนะคะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการลงทุนนะคะมันอาจจะมีการสูญเสียได้นะคะหรือแม้แต่หุ้นส่วนมันจะมีเรื่องบาดหมางหรือว่าเรื่อง ผิดใจกันนะคะในอนาคตนะคะก็ระมัดระวังเนาะช่วงนี้การเงินอยู่ในช่วงของการวางแผนด้วยนะคะมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเรียนต่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนก็มีได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงของการแบบกดดันสับสนวุ่นวายใจในการใช้เงินเพราะฉะนั้น วางแผนการเงินแล้วการเงินจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ในใครหลายๆคนนะคะอาจจะอยากจะเสริมสวยก็เป็นไปได้นะคะแต่ก็ยังมีความกดดันสับสนไม่แน่ใจนะว่าจะเลือกแพทย์ไหนดี ทำยังไงดีอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ศึกษาดีๆนะคะถ้าคุณคิดว่าชอบที่ไหนก็ทำได้นะคะเพราะว่าเกณฑ์ได้ทำอ่ะ เกณฑ์ได้ทำเกณฑ์เสียตังค์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเสริมความงามให้ตัวเองนะคะทำได้นะอย่ากดดันไปนะคะอย่ากดดันตัวเองนะคะลองถามผู้รู้ศึกษาดีๆว่าที่ไหนดีคุณจะเจอแพทย์ดีนะคะเจอสถานที่ที่ทำดีๆอาจจะแบบต้องมีการช้อปปิ้งสักหน่อยศึกษาหลายๆที่แล้วค่อยเลือกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง ความรักเดี๋ยวก่อนนะคะ เกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ ไม่เห็นนะคะถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็วางแผนดีๆนะเสี่ยงอย่าเสี่ยงเยอะ <laughs> เพราะว่าไพ่เงินไม่ขึ้นนะคะเป็นไพ่การสับสนหรือให้วางแผนทางการเงินนะคะ อ่ะต่อไปทีนี้เรามาดูกลับเข้าสู่ความรักของเรานะคะความรักสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรโอ้โหมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ จริงๆไพ่ความรักเนี่ยเรื่อยๆนะคะ เหมือนแบบคุณก็ ปรับตัวได้เรียกว่าปรับตัวดีกว่า ความรักมีการปรับตัวเข้าหากันก็เป็นไปได้นะคะมีความรักดีๆให้กันนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีความสุขกายสุขกายสุขกายสบายใจไปนะคะเพราะว่าในบางคนเนี่ยมันยังมีความวิตกกังวลมีความตึงเครียดนะคะอย่าเครียดเยอะนะคะ อย่าคิดเยอะปล่อยไปบ้างก็ดีสำหรับคนที่มีคู่นะคะอย่าตึงจนเกินไปนะคะถ้าคุณเครียดจนเกินไปมันก็ทำให้ ความสัมพันธ์มันมีความตึงเครียดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสบายๆปล่อยให้มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ สบายๆอะ <laughs> ปรับตัวให้มันสบายๆนะคะหรือว่าปรับตัวคุณให้เข้ากับเขา มันก็จะดีกว่านะคะเหมือนแบบเรายอมรับในตัวเขาอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลนะคะแล้ว ยอมรับในสิ่งที่ทุกคนเป็นก็จะดีความรักก็จะไปในทิศทางที่ดีพูดแล้วงงไหมคะไม่งงเนาะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดก็อย่าคิดเยอะนะคะปรับตัวให้ ไปกับตามสภาพ <laughs> สภาพยังไงคือจะมีคนเข้ามาจะมีคนมอบความรักดีๆเข้ามาให้แต่คุณกลับคิดเยอะคิดมากกังวลใจนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะถ้าเขาใช่มันก็ใช่เขาจะมามอบความรักให้ดีก็รับไว้นะคะอย่าคิดมากคิดเยอะเนาะ ประมาณนี้นะคะก็ลองเอาไปปรับใช้นะคะสัปดาห์นี้ถ้าคนโสดนะคะมีใครเข้ามาก็ รับไว้นะคะแล้วมันจะเป็นความรักที่ดีนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นไปได้ที่เขาเกิดวันเสาร์หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์ชาวต่างชาติหรือคนที่เกิดวันพฤหัสด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ